นี่เห็นแล้วนะครับรังที่หนึ่งของเราครับวันนี้ นี่ครับเขาจะอยู่ต่ำๆเลยครับ ก็อยู่ในน้ำไม้ไผ่นะครับ
มันเยอะนะพ่อตัวอ่อนมันนะ ฝั่งนี้มันเยอะเลย
มาตีมิมอีกวันนะครับเนี่ย น้ำหวานก็เยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ผักหวานป่านะครับเนี่ยเขากำลังแตกยอดเลยครับเนี่ยกำลังสวยๆเลยครับ รอบสองแล้วเนี่ย ก็ไม่มีคนมาเก็บเลยครับ ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด เยอะเลยครับ ต้นมันก็มีนะครับ ต้นเล็กๆแต่เขาแตกยอดเยอะๆครับเนี่ย เนี่ยครับ ยอดเขากำลังน่าทานเลยครับเนี่ย นี่ครับ ยอดเขาอวบดีนะฮะเนี่ย แอดได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้เขามีแต่ต้นโตๆเลยนะครับเนี่ย ครับ ผักหวานป่ามีแต่ต้นสวยๆเลยครับ ตรงนี้ เขาโดนฝนใหม่ๆเขากำลังแตกยอดอ่อนเลยครับ นู่นครับ แอดพอแล้วนะครับเนี่ยเยอะแล้วครับ ไปหาผึ้งกันต่อเลยนะครับ นู่นลงไปข้างล่างนู่นแล้วครับ ได้เยอะแล้วครับเนี่ย นี่ครับเขาอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่อีกรังหนึ่งนะครับสองรังเลยนะครับ นี่ครับ เขาอยู่ในหินนะครับเนี่ย นะเขาบินเข้าออกเข้าออกอยู่ครับ นี่ครับรังเขาอยู่แบบนี้เลยนะครับเป็นชั้นๆเลยครับ นี่ครับ รังเขาสวยๆเลยนะครับเนี่ย นกเขนดงนะครับ ครับ รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ฮะ นู่นครับ รังนี้รังขนาดใหญ่นะครับ นู่นครับ รังมิมนะฮะน่ะ มะตูมก็กำลังสุกเลยนะครับเนี่ย ร่วงเยอะแยะเลยครับเนี่ย ครับ นู่นนะครับ ต้นเขาอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อยู่บนต้นนะเพียบเลยครับเขายังไม่ร่วง นู่นครับ เนี่ยครับ ขาเน่าแล้วก็มีนะครับ เนี่ย นกก็บินไปนู่นแล้วครับ นู่นครับ เขาไล่กันบินไปไหนแล้วไม่รู้ฮะ เนี่ยลูกมะตูมนะครับนู่นไปอยู่บนต้นนู้นครับ นู่นนะครับ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ นี่น้ำหวานเขานะครับ ต้องแยกมาครับกระติกเขาเล็กครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ